โอ้ยพี่น้อง
แม่อย่าเหยียบเครือแตงโมเด้อคันเหยียบเครือแตงโมนี่
มันจะเด็ดบ่
เพิ่นจะ บ่โตนะ
อืม พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยข่อยอ่อนซ่อน
พุ่นน่ะเหยียบ <laughs> เทิงดอกเทิงหยังหมุนอุ้ยปุ้ยเลย
เรียบร้อยแล้วล่ะ มูนโอยปุ้ยแล้วล่ะ บ่ทันแล้วล่ะ อาดอันนี้มีแนวเจาะพี่น้อง อ่า สิได้ใหญ่บ่ดอกนี่เจาะเหรอ
ฮะ
เจาะเหรอ
เอาเอาไปต้มบ่ เอาไปต้มจ้ำแจ่วบ่ล่ะ
เจาะเหรอ เออ
ฮะ
นี่พี่น้อง มันสิใหญ่บ่ล่ะ น่ะ บ่เราก็ สิได้เก็บเอาไป
ต้มจ้ำแจ่ว
ต้มจ้ำแจ่วล่ะพี่น้องเพราะว่า
เอ้ย
คันเอาไว้นี่สิริพรบอกเลยว่าคันผู้ใดมาเข้าป่าหาเห็ดนำคนนี่
เบิดแท้
หมดเท <laughs> คลิปนี้เราก็จะเก็บหมักหมูกันพี่น้อง มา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 เก็บหมักหมูไปจ้ำแจ่วกันพี่น้อง